สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอการอัปเดตดวงความรักการเงินการงานประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับช่วงวันเกิดนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงวันเกิดแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะหญิงจะแปะไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ ยังไงก็เปิดไปอ่านได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่คนโสดก่อนดีกว่านะคะในเรื่องราวความรักว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีใครเข้ามาขายขนมจีบหรือเปล่านะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ขอไพ่ ห้าใบให้กับคนโสดหน่อยนะคะ The Magician นะคะ ว้าว Eight of Cups นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย หกไม้เท้านะคะ สิบดาบนะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะคะ โอเค สำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ หญิงมองว่ามีโอกาสนะคะ ที่คุณจะพบใครสักคนที่ถูกใจมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนฉลาดมากนะคะ อาจจะมีความสามารถหลายด้านนะคะ มีเซนส์ มีความเก่งในเรื่องของการพูดการเจรจานะคะ การสื่อสารนะคะ เข้ามาพร้อมกับความจริงใจนะ แต่การพัฒนาความรักความสัมพันธ์อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะ เป็นชายหนุ่มรูปงามหรือว่าเป็น ถ้าเป็นสาวก็จะเป็นคนรูปร่างดีนะคะ เป็นคนออกผิวแบบไม่ได้ขาวมากนะคะ เป็น ผิวจะออกสีแทนๆนะคะ นิดนึงนะคะ ทีนี้นะมีหนึ่งถ้วยกับสิบดาบนะคะ หญิงมองว่าหนึ่งอาจจะเป็นคนใหม่เลย หรือว่าสองอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณรอการติดต่อจากเขาก็ได้ หรือเป็นคนที่เขาเคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ หรือว่าทำงานกับ ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ลักษณะของบุคคลคนนี้นะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อมองว่าคนโสดนะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะพบกับคนที่ถูกใจ ใครนะคะที่รอความรักใหม่ คุณจะได้เจอความรักใหม่ๆนะคะ ใครที่เจอรอคนเก่าๆ คุณจะได้รับการติดต่อนะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้แค่ติดต่อมาหาคุณนะ เขาอาจจะมาหาคุณเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่รอคนเก่าที่จบกันไปแล้วนะคะ อาจจะจบกันไปสักพักหนึ่งแล้วเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งจบกันแล้วแล้วแต่กรณีนะคะ คนโสดโดดเด่นนะคะในเรื่องราวของความรักเนาะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนที่รอคอยคนเก่านะคะ มีโอกาสมากๆนะคะ สำหรับ คนโสดนะคะ เดี๋ยวหญิงดูไพ่ The Romance Angel ให้เนาะว่า ยังไงนะคะ ยังไงนะคะ จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ หญิงมองว่าเป็นจังหวะดีๆแหละนะคะ ที่คุณจะได้รู้จักคนคนนี้นะ มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาทำให้จิตใจคุณชุ่มชื้นขึ้นนะคะ Playfulness นะคะ เขาอาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบ มีความสุขสนุกสนานกับชีวิตมากขึ้นนะ แบบเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆเป็น puppy love อะไรอย่างนี้นะคะ มาทำให้คุณแบบ คือมัน fresh นะคะ มันดูมีความสุข มันดูสดใสนะคะ You deserve love นะคะ โอเค มันเป็นอะไรที่คุณคู่ควรแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่อย่างที่หญิงบอกเลยนะ มันเป็นอะไรที่แบบคุณแบบต้องได้เจอเขาอะนะคะ มันเป็นอะไรเรื่องเรื่องราวดีๆนะ เรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ อืม ขออีกใบหนึ่งนะคะ Engagement ว้าว หนึ่งถ้วยกับ engagement นะคะ เป็นไปได้มากๆเลยนะ ที่คุณทั้งคู่นะคะ ถ้าเป็นกรณีคนใหม่เนี่ยนะคะ ก็เป็นกรณีคนใหม่ที่แบบเข้ามาแล้วจะค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปจนถึงขนาดลงเอยกันได้นะคะ ลงเอยลงตัวกันได้แบบดีมากๆ มีโอกาสแบบมั่นหมาย หรือว่าอาจจะคบกันแบบมีสถานะชัดเจนมากนะคะ ฟินมากนะคะแต่นะคะถ้าเป็นคนเก่าๆนะคะ ที่คุณเคยจบความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่จะได้กลับมาแล้วมาสานสัมพันธ์กันต่อจนถึงว่า เออจนถึงขั้นลงเอยกันได้นะคะ อ๋อหญิงก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนโสดชาวคนโสดเอ่อชาวราศีมังกรเนาะอันนี้นะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราไปดูสถานะคนคุยกันบ้างนะคะ คนคุยเป็นยังไงนะคะ คนคุยเป็นยังไงคะ คนคุยสถานการณ์จะเป็นเช่นไรนะคะ Eight of Cups นะคะ แปดถ้วยนะ ขึ้นมาก็แปดถ้วยเลยอะนะคะ สิบไม้เท้านะคะ Ten of Wands นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles นะคะแปดถ้วยค่ะ เอ้ยแปดเหรียญนะคะแปดเหรียญขอโทษขอโทษขอโทษนะคะ วันนี้หญิงหายเครียดแล้วนะทุกคนแบบหญิงอาการดีขึ้นแล้วนะคะ คุณหมอจ่ายยานอนหลับ Oh my god the last one นะคะ the tower นะคะ หญิงมองว่าคนคุยเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของการพูดการเจรจาการคุยกันหรือว่า สำหรับบางคู่เนี่ยรู้สึกว่ามันช่างเหนื่อยเหลือเกินนะคะความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมันแบบ ดูไปต่อลำบากนะดูแบบ มันต่างคนหรือว่าอาจจะเป็นฝั่งคุณเองก็ได้นะคะที่อยากจะถอยแล้วแหละนะคะ หรือนะคะอาจจะทะเลาะกันแล้วแบบต้องถอยออกไปอยู่ใครอยู่มันนะอยู่แบบอยู่คนเดียวอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีสถานะคุยอยู่บางทีนะคะช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนะคะมีเรื่องจะต้องห่างกันไปนะคะหรือบางคนบางคู่อาจจะถอยนะคะ แต่อย่าลืมว่า มันเป็นเพียง general reading นะคะทุกคนมันเป็นแบบดวงทั่วไปเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่หญิงก็ เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ถ้าอยากว่าจะรู้ว่ามันแบบจะเป็นยังไงต่อไปก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะเพราะอันนี้เป็นแบบ มันอาจจะไม่มันอาจจะผลลัพธ์มันอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดทุกคนนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวทีนี้ขอคำแนะนำนะคะให้กับคนที่มีสถานะคุยกันหน่อยนะคะ ขอคำแนะนำสำหรับคนที่มีสถานะแบบคนคุยหนึ่งใบนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไหว คุณได้ใบนี้นะคะ Heartbreak Pain Separation Deception Shocking Attacks นะคะ Attack ก็อย่างที่ไพ่บอกเลยนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบ เนี่ย Heartbreak มากับ มากับ The Tower นะคะอาจจะต้อง ระมัดระวังดีๆนะคะอาจจะมีการเลิกรากันกระทันหันเลิกคุยกันไปหรือหันหลังให้กันไปนะคะ อาจจะแบบว่ามีแบบ ความรู้สึกเจ็บปวดนิดนึงนะคะเป็นช่วงที่ต้อง separation นะคะหรือว่าเป็นช่วงที่ต้องคุณสองคนอาจจะต้องแยกจากกันไปนะคะมันคือโชคชะตานะคะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะรู้ว่าแนวโน้มต่อไปก็ ก็ต้องรอดูหรือว่ามาดูดวงส่วนตัวกับหญิงก็ได้นะคะหญิงก็อ่านไปตามหน้าไพ่เนาะ ทีนี้นะคะคนมีคู่คนมีคู่ต้องเป็นยังไงคะ The Strength นะคะ เก้าไม้เท้านะคะ King of Wands นะคะ The Hierophant นะคะ แล้วก็ Six of Cups นะคะมองว่าคนมีคู่รักกันดีนะน่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะเหนื่อยกับการทำงานเนาะอาจจะแบกรับภาระหลายอย่างนะคะหรือบางทีบางครั้งบางคนนะคะบางคู่เนี่ยอาจจะเกิดความระแวงคู่ของตัวเองนิดๆนะคะแต่แบบยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า มีปัญหากันนะหญิงมองว่าอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะปัญหาจุกจิกมากกว่านะคะไพ่นะคะแนะนำให้คุณแบบเข้า คือมีไพ่พระขึ้นนะเนาะมันอาจจะต้องแบบ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นกว่านี้นะคะแต่โดยรวมหญิงว่ารักกันดีนะคะไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงมากนะคะคนมีคู่รู้สึกหวานชื่นนะคะ ทีนี้มาดูการงานหน่อยนะคะการงานการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานการเงินมาด้วยกันเนาะ การงานการเงินนะคะไพ่ใบแรกก็คือ Two of Pentacles นะคะ Six of Pentacles นะคะ Five of Cups นะคะ The World นะคะ แล้วก็สิบถ้วยนะคะโอเคเรื่องการงานการเงินนะหญิงมองว่า ถ้าคุณกำลังหมุนเงินอยู่กู้เงินทำบัญชีเกี่ยวกับบัญชีเงิน การกู้หนี้ยืมสินนะคะคุณมีโอกาสที่จะผ่านเนาะการกู้เงินนะคะสำหรับใครที่ มีปัญหาเรื่องเงินอยู่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางออนไลน์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะหญิงมองว่าทั้งการงานการเงินเดือนนี้คุณมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะหรืออาจจะคนในครอบครัวของคุณนะคะมองว่าเดือนนี้ การเงินคุณ ถึงจะไม่ได้อู้ฟู่มากนะคะแต่จะผ่านมันไปได้เนาะแต่ว่ามีสองเหรียญออกมานะ บางคนอาจจะหมุนเงินนะ แล้วตามมาด้วยหกเหรียญอีกว่าหมุนพะพอผ่านไปได้นะคะถึงจะไม่ได้ดีมากแต่เดือนนี้อาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ ทีนี้ไปดูโชคลาภนะคะโชคลาภ Five of Swords นะคะห้าดาบ ไม่เห็นนะทุกคนแต่ว่าหญิงอ่านให้ฟังเนาะ The Sun นะคะ The Empress นะคะ อ่าฟ้า ฟ้าวอนนะคะห้าห้าดาบไอ้ห้าไม้เท้านะคะ ว้าว Ace of Pentacles นะคะ เดือนนี้คุณมีโชคนะคะ หญิงว่าคุณมีโชคแน่นอนนะคะ อาจจะมีโชคจากเด็กนะคะ หรือจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ หญิงว่าคุณมีโชคนะ เดือนนี้นะ แต่อาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะ ได้มาแล้วอาจจะต้องจ่ายออกไป หรือได้มาแล้วต้องไปให้ใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ก็ถือว่ามีนะคะ สุขภาพต้องระวังอะไรไหมนะคะ Three of Pentacles นะคะ สามเหรียญ Nine of Cups นะคะ Four of Swords นะคะ Temperance นะคะ Nine of Swords นะคะ โอเค สุขภาพนะสำหรับใครนะคะที่มีโรคประจำตัวเนาะภูมิแพ้นะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะเอ่อเกี่ยวกับพวกอ่า โรคปอดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะเป็นช่วงที่คุณจะต้อง healing หรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้อง เอ่อรักษาตัวเองหรือดูแลตัวเองให้ดีให้เป็นพิเศษนิดนึงนะคะสำหรับบางคนเนี่ยระวังจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะคะ รู้สึกว่าไพ่จะขึ้นมาเตือนนะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่าลืมว่าเป็นดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้ตรงก็ มาดูดวงส่วนตัวกับหญิงดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ